สุขสบายดีพี่น้องพี่นอ้งนอง,งกินเทิงเนาะทางการทางไกลยพบกันที่เก่าพี่น้องเมื่อนี้ก็แม่เลี้ยงเขาจัดเดี่ยงอาหารมื่อนี้มีมิน่บ้านๆขึ้นเก่าพี่น้องมีอาหารดีพี่น้องเมื่อน,นี้แกงกหนุงไม่สุบลุงไม่พี่น้องพักก็พักธรรมศาสตร์ไม่ก็โดนมะเขือปอสารผิดพี่น้องพอกระโดนพักป่า ตักต้มต้มตับนี้ต้มหัวปลานี่ต้มหัวปลาต้มกระดูกปลาเนี่อมันเห็ดเมี่ยงบัดเด็พี่น้อดกพี่น้องจำลบัดจับยุบโอลลดจับมันสิบบิดยุบโอลด หัวปลากัเนาะอืโอ้หัวหัวบางไงดีหพกนี้ตัวใหญ่ดแต่สาเนาะบ่สาเมือนบเมือนใหไงแหงเนาะเกือบสีฮาโลโตกระตตหน่อยคน้ยใส่พักใส่ยาไปเต็มเรือตักยาล ใส่หาถวยก็เต็มเนาะต้มมือก็ไปแต่เสไปดีพี่น้องเลย จูบพวมันก็ขับก็นีได้พี่นุ้ยเป็นไรแหละซิมนะซิมเลยเป็นได้ลนะไเดดลยในเรื่องอ,อีหุมกำลัง,ง่งเป็น,นอไยกำลัางงามหุมป่า มามม่ยอม่เอ้ยกมเาขนากินข้าวมาพี่น้องกินเข่างาานมาพี่น้องดูอาหารบรรเาหัวเลยมามามาต่อกะโลกก็ได้อืต่อกระโลกก็ได้ จะบอกจะบอกกันแล้วนะใช้กับผมสองปีว่าไะเบิร์ดเลี้ยงถ่ายอ่ะเบิร์ดเลี้ยงถ่ายเราพี่น้องแต่วันนี้มันเสบเนาะโอ้ตัวนี้เบิร์ดก่อนพี่น้องจับปลาแจ่วจัปลาหัวแจ่วกับเบิร์ดก่อนจับปลาไข่มดแดงกับเบิร์ดเว้ยไข่มดแดงกับเบิร์ดจับิดจำปลากับเบิร์ดแจ่วกับเบิร์ดวงนี่พูด บัดันมกลงไหมเพิ่มบ๊บเบิดตอพี่น้องเลยตุมหัปลาเบิดาปลาก็มีผู้กินบานเนี่อืมเนาะไม่้จำปลามีสวงพี่นองคนหนึ่งวงนึงพี่นองเบานไวงนึงนะวงหนึ่งพี่น้องเังกระโดนกรเบิดบ่มาเนี่บ

ยาเล็กแต่อิงละก็ยาเล็ก